สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel กินเที่ยวกับบ้านกรุ๊ปโอค่ะ คลิปนี้นะคะเรายังอยู่ในงานอาหารผลไม้และของดีจังหวัดนครปฐมกันอยู่ค่ะ ใครที่มาเดินในงานนะคะ ขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ เป็นร้านที่ขายผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากหนังแท้นะคะ เช่นกระเป๋า เข็มขัด มีหลากหลายสไตล์สวยงามมากๆค่ะ ต้องแวะมาชมและอุดหนุนให้ได้นะคะ
ก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับบ้านกรุ๊ปโอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผลิตภัณฑ์โอท็อปนะคะ กระเป๋าหนังแท้ต้องร้านนี้ค่ะ มีใบประกาศการันตีคุณภาพระดับ ห้า ดาวด้วยนะคะ ใครสนใจแวะมาได้ค่ะ
นี่ของแท้เลย อันนี้คือของแท้เลย
ของแท้ค่ะ
เห็นไว้เลยว่าของแท้
นี่คือหนังจระเข้นะคะ หนังแท้นะคะ ดูแตะจระเข้แล้ว <laughs> แต่หนังเขานะคะเนี่ย โอ้โห มาอุดหนุนกันได้นะคะ งานฝีมืองานคุณภาพ งานคุณภาพมากๆ งานประณีตมากๆค่ะ นี่นะคะ ใครสนใจนะคะ สินค้าหนังแท้ต้องร้านนี้ค่ะ ได้รางวัลด้วยนะคะ มีรางวัลมาการันตีด้วย
ของจระเข้คือนี่เลยครับ
โอ้อันนี้เป็นปลายหางนะคะ ปลายหางของจระเข้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นลักษณะตรงแบบนี้
หนังแท้เลย
หางแท้นะคะ ถ้าใครอยากได้เป็นพวงกุญแจก็มีนะคะ พวงกุญแจ
แต่กระเป๋าสวยมากนะ
ใช่กระเป๋าสวย
เท่าไหร่
กระเป๋าหนังจระเข้เป็นส่วนไหนของจระเข้คะ
ส่วนหลังเลย
นี่ก็เป็นส่วนหลังของจระเข้นะคะ
สวยมาก
สีสวยมากๆ สีหวานมากๆเลย
เออ
ดูแล้วแบบน่าใช้มากข้างในก็จะเป็นหนังวัวนะคะ
ดูข้างในดูดิ หรูหรามาก
อ่า
เนี่ยข้างหน้าก็มี โอ้โฮ
ใส่ของได้เยอะแยะค่ะ
เฮ้ย ยอมรับนะ
สวยมากสีสวยมาก
ทำอย่างงี้ดูไม่น่ากลัวนะเนี่ย เห็นไหม
น่าใช้มากเลย สวยสวย
เออ
อย่าลืมแวะมาเที่ยวงานและอุดหนุนกันนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่ๆที่ยังไม่ได้ติดตามขวัญฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ